สวัสดีครับผมมื้อนี้บ่าววุฒิพาพี่น้องมาชมบรรยากาศ โกดังร้างหรือว่า เป็น โรงงานผลิตหมูยอของชื่อดังของจังหวัดจังหวัดหนึ่งนะครับ แต่จะไม่เอ่ยชื่อนะครับ นี่เป็นโกดัง ว่าต่อมา ท่อ PVC ล้มครับพี่น้องครับเมื่อกี้เนี่ย บ่าววุฒิตกใจมากเลยครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าววุฒิจะพาไปชมบรรยากาศครับ ตรงนี้แต่ก่อนบ่าววุฒิเคยมาทำงานครับ เป็นร้านหมูยอชื่อดังครับ แต่ก่อน สมัย 20 ปีคืนหลังครับ แต่ตอนนี้ถูกทิ้งร้างมานานแล้ว บ่าววุฒิมีโอกาสก็เลยมา ว่าจะมาหาเฒ่าแก่คนเก่าครับ แต่ว่า มันร้างแล้วครับตอนนี้ บรรยากาศตรงนี้วังวนครับพี่น้อง เป็นโกดังที่ผลิตหมูยอชื่อดังของจังหวัดจังหวัดหนึ่ง แต่บ่าววุฒิไม่เอ่ยชื่อครับ บรรยากาศที่อยู่ใจกลางเมือง ของมุกดาหารครับผมพี่น้อง เวรรอบๆก็เป็นป่าครับเป็นป่ารกร้างครับพี่น้อง พอดีบ่าววุฒิได้มาทำธุระในเมืองก็เลยเข้ามาว่าจะมาเยี่ยมเฒ่าแก่เขาครับ ก็เลยมาแต่มาเจอบรรยากาศแบบนี้ครับพี่น้อง มันเป็นโกดังร้างแล้วครับ ว่าเวลาผ่านไปก็20 กว่าปีแล้วครับที่บ่าววุฒิไม่ได้มาตรงนี้ คิดว่าจะมาเยี่ยมเยียมถามข่าวคนที่เคยทำงานด้วยกัน ว่าบ่าววุฒิไม่เคยถามข่าวครับ แต่มันเป็นโกดังร้างแล้วครับตอนนี้ ไม่รู้เป็นเพราะเหตุอะไรที่สานต่อไม่ได้ครับ บรรยากาศวังวนมากครับ แต่มีเพื่อนมาด้วยครับวันนี้กำลังนั่งกินข้าวอยู่ครับ บรรยากาศ โลกล่างครับผมพี่น้องเลยเว้าอีสานเด้อครับบัดนี้ บรรยากาศโลกล่างครับ เว้าง่ายคือบรรยากาศมันเป็นตาย้านครับผมพี่น้องเอ้ย อันนี้บ่าววุฒิมากับหมู่กับพวกเนี่ยครับก็เลย บ่ได้ย้านครับผมพี่น้องเอ้ย แต่ว่าที่ตรงนี้ก็อยู่ หลังวัดครับผมพี่น้องเอ้ยแต่ว่าวัดหยังอัน บ่าววุฒิจำชื่อบ่ได้เด้อนี่ต้องขออภัยหลายๆครับพี่น้องเอ้ยแต่ก่อนมันเป็นโรงงานผลิตหมูยอครับผมพี่น้องเอ้ย หมูยอแซ่บของมุกดาหารครับ แต่ว่ามันเป็นโกดังก็ว่าได้ หรือว่าโรงงานผลิตหมูยอของมุกดาหารครับ บรรยากาศแต่ก็ร้างหมดแล้วครับถูกทิ้งร้างหมดแล้วครับ หลังคาก็ ทะลุ หนังไปตามกาลเวลาครับผมพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวบ่าววุฒิจะพาชมเบิ่งครับ บรรยากาศก็ ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ยคือเพราะว่ามันเป็นโกดังเนาะโกดังผลิต หมูยอชื่อดังของเมืองมุกดาหารครับ พอดีบ่าววุฒิมาทำธุระในเมืองกับหมู่ก็เลยแวะเข้ามาเบิ่งครับ เพราะว่าสถานที่เคยเฮ็ดงานแต่ก่อนเป็นโรงงานผลิตหมูยอแซ่บของมุกดาหารครับผมพี่น้อง ขึ้นชื่อดังลือชาจนถึงฝั่งลาวครับพี่น้อง แต่ทุกวันนี้มันถูกถิ่มถูกร้างมานานแล้ว บ่รู้ว่าจักปีแล้วครับผมพี่น้องเอ้ย ว่าบ่าววุฒิก็จากเคยเฮ็ดงานตรงนี้ไปก็ประมาณ 20 กว่าปีแล้ว ช่วงนั้นอายุก็ประมาณ 20 กว่าปีครับผมพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้มันก็บ่คือเก่าแล้วครับผมพี่น้องเอ้ย ถ้ามาตอนกลางคืนนี่บรรยากาศอาจจะบ่น่าชมครับผมพี่น้องเอ้ย เป็นบรรยากาศที่น่าอาจจะมืดครับ แล้วก็เป็นตาย้าน เป็นตาย้านมากๆ ครับ ถ้าเป็นเวลาตอนกลางคืนนี่ บรรยากาศรอบๆ ก็เป็นป่ากฐินครับพี่น้อง เป็นป่าละเมาะครับ ขนาดกลางเว็นนี่ก็ถ้ามาคนเดียวก็คือสิบ่กล้ามาครับพี่น้องเอ้ย อันนี้มันเป็นโรงงานผลิตหมูยอครับของจังหวัดมุกดาหารครับ ที่ถูกทิ้งร้างมานาน เบิ่งสภาพแล้วก็บ่ต่ำกว่า 10 ปีพู้นแหละพี่น้องเอ้ย สภาพมันได้ถูกถิ่มมาโดนแล้วครับผมพี่น้อง พอดีบ่าววุฒิได้มาทำธุระก็เลยมาแวะเบิ่งครับ ที่สถานที่เคยทำงาน ว่ามันจะคือเก่า แต่มันก็บ่คือเก่า เปลี่ยนแปลงไปหลายครับ รอบๆ มันก็เป็นป่ากฐินป่าละเมาะครับพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็นรถทีมงานของบ่าววุฒิครับ ที่มาแวะเบิ่งครับ ก็เลยมีโอกาสได้ถ่ายให้เบิ่ง ให้พี่น้องได้ชมครับ ว่ามันรกร้างมานานแล้วนี่ บ่าววุฒิเบิ่งหลังคงหลังคาแล้วก็ชำรุไปตามกาลเวลาเลยครับผม บ่รู้ว่าเกิดอิหยังขึ้น หรือว่าพี่น้องที่เคยทำงานอยู่นี่ก็ติดต่อมาเบิ่งครับ ว่ามันเป็นหยังคือถูกถิ่มร้างมาแล้วครับผมพี่น้องเอ้ย ขอบคุณพี่น้องหลายเด้อครับผมที่เข้ามารับชม ให้กำลังใจบ่าววุฒิครับ คลิปนี้บ่าววุฒิก็ถ่ายบ่หลายครับ เพราะว่าบ่าววุฒิก็จะออกคือกัน เพราะว่าเข้ามาแล้วบ่มีเจ้าของเพิ่น บ่าววุฒิก็บ่อยากอยู่คือกันครับ ขอบคุณพี่น้องหลายที่เข้ามารับชมให้กำลังใจบ่าววุฒิครับผมพี่น้องเอ้ย พออยู่ในสถานที่รกร้างที่บ่มีเจ้าของเพิ่นแล้ว บ่าววุฒิก็บ่อยากอยู่โดนครับ เพราะว่ามันบ่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของเพิ่นครับ ว่าจะมาเยี่ยมเบิ่ง มันก็กลายเป็นแบบนี้ บ่าววุฒิก็เลยเอาไว้ส่ำนี้ซะครับพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ